แม่โบคะช่วยสอนวิธีใช้แก้วหัดดื่มหน่อยค่ะจ้าหลอดเอาเป็นว่าหลอดไม่มีไม่เป็นไรนะคะเนาะสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้แบบหมดแบบสับแบบปังอลังการงานสร้างหลอดไม่มีไม่เป็นไรเธอสามารถจินตนาการตามแม่ได้ใช่ไหมก่อนโอเคนะคะลูกค้าคะอันดับแรกนะคะเนาะก่อนที่คุณนะคะจะเริ่มในการซื้อแก้วหัดดื่มแม่โบบอกเลยว่าคุณสามารถ adapt นะคะเนาะใช้แก้วทุกอย่างที่คุณมีในบ้านก่อนได้เลย ยกตัวอย่างเช่นที่บ้านคุณนะคะอาจจะมีแก้ว เป็นหูคุณสามารถที่จะแบบว่าเอาแก้วอันนั้นค่ะมา adapt ก่อนก็ได้นะคะบรรจงนะคะเทน้ำใส่ไม่ต้องเยอะจากนั้นค่ะคุณเอาหลอดในที่นี้คือจะเป็นหลอดยาคูเล็กๆหรือว่าจะเป็นหลอดดูดน้ำขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้เอาเป็นว่าให้มันมีความเป็นหลอดฉันไม่มีหลอดนะคะแต่ฉันจะบอกเธอว่าให้เธอจินตนาการตามว่าสมมุตินะคะสมมุติอันนี้คือเป็นหลอดคุณมองให้มันเป็นหลอดเนาะเพราะว่าฉันหาของไม่ทันเพราะมันคืองานไลฟ์สดเนาะ จากนั้นคุณก็ทำอย่างนี้อันนี้มีน้ำเนาะแล้วคุณก็เอาหลอดจิ้มลงไปอย่างนี้โดยธรรมชาติทั่วไปเวลาที่หลอดนะคะมันตกลงไปในน้ำใช่ไหมคะมันจะมีน้ำอยู่ในหลอดและให้คุณค่ะใช้มือของคุณในลักษณะแบบนี้ ปุ๊บ แล้วคุณเอาขึ้นมาคุณจะเห็นว่าน้ำค่ะมันจะติดอยู่ที่หลอดถูกต้องไหมคะคุณจะเห็นว่าน้ำมันติดอยู่ที่หลอดใช่ไหมทีเนี้ยค่ะคุณค่ะให้ลูกของคุณนั่งตามปกติเลยแล้วคุณนะคะเอาหลอดนี้ค่ะทำลักษณะแบบนี้นะแล้วก็มาเจาะใส่ปากลูกเนี่ยแบบนี้แล้วจากนั้นค่ะน้องเขาก็จะแบบสงสัยแล้วมันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรปากเขาก็จะแบบไปอบทำหน้าที่คือปล่อยค่ะปล่อยฟึบน้ำค่ะจะไหลนะคะลงสู่ปากของลูกคุณจริงไหมคะทำซ้ำค่ะทำได้ปุ๊บทำซ้ำอีกนะคะปุ๊บกดหลอดเอาหลอดใส่ปากลูกแล้วปล่อยปุ๊บ ทำซ้ำจนลูกชินจนลูกคุ้นชินแล้วว่าอ๋อ วัสดุอันนี้นะคะเนาะมันมีความมีน้ำและเอาปากนะคะแต่เอ้ยมันมีความที่น้ำไหลออกมาเด็กจะเริ่มเกิดการเรียนรู้ step ที่1ทำแบบนี้ พอเขาเริ่มเก่ง step ที่2คุณทำเหมือนเดิมเลยใช้แก้วที่มีในบ้านของคุณใส่น้ำลงไปคุณทำเหมือนเดิมเลยค่ะแต่คุณเปลี่ยนทิศทางใหม่ค่ะคุณเปลี่ยนทิศทางใหม่อย่างนี้เพราะว่าเวลาหลอดดูดมันจะต้องเป็นดูดอย่างนี้ถูกต้องป่ะเราเคลื่อนนะคะให้มันต่ำลงมาแล้วก็ใส่ปากลูก ทีเนี้ยเราจะไม่ปล่อยเพราะถ้าปล่อยน้ำจะวิ่งออกมาตรงนี้ใช่ป่ะเด็กจะเริ่มเรียนรู้ค่ะว่า ทำไม มันไม่มีน้ำจะทำยังไงเพื่อให้ฉันได้น้ำไหลเข้าปากของฉันเด็กจะเริ่มจากการออกแรงดูดค่ะ และน้ำก็เข้าปากลูกในที่สุดโอเคไหมคะอันนี้คือ step ที่2ที่3ค่ะ step ที่3คือยังไม่ต้องใช้แก้วหัดดื่มก็ได้คุณเอาแก้วเหมือนเดิมเลยที่บ้านคุณมีค่ะใส่ลงไปแบบนี้ และนะคะให้เริ่มจากการที่คุณแค่เอามาแตะใส่ปากเขาธรรมชาติของเด็กเขารู้แล้วว่าเขาผ่าน step 1 step 2มาแล้วเขาจะเริ่มและดูดได้พอเด็กเริ่มดูดได้เป็นสัญญาณที่ดีแล้วค่ะว่าคุณจงซื้อแก้วหัดดื่มให้เขาซะแล้วก็คือบรรจงเลยซื้อแก้วหัดดื่มให้เขาเพราะคุณนะคะได้ฝึกปรือมาอย่างดีแล้วว่าอ๋อลูกฉันกินแก้วหัดดื่มได้แน่นอนนะคะแล้วคุณก็ไปเลือกมาสักยี่ห้อหนึ่งนะคะแล้วก็บรรจงเทน้ำใส่แต่อาจจะต้องยังไม่ต้องแบบใช้ปริมาณที่เยอะแยะมากมายนะคะเนาะให้น้องได้เริ่มกินในปริมาณน้อยๆก่อนสักออนนึง2ออนอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องทำได้ให้ชมคำชมเชยให้ cheer up ใช้ระยะเวลาในการฝึกประมาณ 7-14 วันแต่ว่าจะสามารถทำได้แน่นอนไปทำตามได้เลยเย่งนะคะเนาะอันนี้สำหรับเด็กที่แบบโอ้ ฝึกไม่ได้ฝึกไม่เป็นเลยทำแบบนี้ แต่จะต้องบอกว่าเด็กบางคนเรียนรู้เร็วมากๆ คุณแม่บางคนนะคะเนาะอย่างสมมุติว่าคุณแม่ค่ะพาน้องอะค่ะเขาป่วยหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเขาแบบกำลังให้กินยาพาราแล้วเราก็เลยแบบว่าเอาน้ำนะคะเนาะคือเป็นน้ำต้มสุกเนี่ยค่ะที่มีแต่ว่าเราไม่ได้มีขวดไม่ได้มีอะไรให้เขาแล้วเขาก็แบบเนี้ยค่ะเอาเนี่ยค่ะใส่ปากลูกและสัญชาตญาณของเด็กอะค่ะตอนนั้นเด็กคนนั้นประมาณสัก8 เดือนมั้งจำไม่ผิดเขาก็ ดูดด้วยความบังเอิญเห็นไหมคะอันนี้คือแบบเอ้ยเด็กแต่ละคนง่ายยากแตกต่างกันออกไป แต่แม่โบแนะนำแก้วหัดดื่มเด็กค่ะหญิงนะคะน้องบอกเลยว่าไม่ได้มีในสังกัดสังใจอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ว่าเคยพูดถึงนะคะใช้มากสุดคือแม็กแม็กหรือเปล่าเธอฉันจำชื่อเขาไม่ได้นะคะ คือมันจะเป็นลักษณะของพีเจนเอาอย่างนี้ละกัน สามารถที่จะซื้อของอันไหนก็ได้นะคะ ส่วนตัวคือใช้ของพีเจนนะคะเธอนะคะประมาณ